สวัสดีนักศึกษาทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะคะ ที่เราได้เจอกันนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่2ค่ะนักศึกษา เราจะมาเรียนในเรื่องของ ธุรกิจ ให้บริการนะคะ การบันทึกบัญชีของธุรกิจให้บริการนะคะ บันทึกบัญชีเสร็จแล้วผ่านรายการบัญชีเนี่ยไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ และก็ออกมาเป็นงบทดลองนะ วันนี้เราจะเรียน3เรื่องนี้เลยนะคะ เราจะมาเรียน3เรื่องนี้เลยนะทีนี้นักศึกษาเปิดหนังสือเลยนะคะ เปิดหนังสือในหน่วยที่2เลย หน่วยที่2อยู่ในหน้า26นะคะ เปิดหนังสือตามอาจารย์เลยนะคะ บทที่2เนี่ยเป็นในเรื่องของการบัญชีของกิจการให้บริการ นะคะ ของกิจการให้บริการ ธุรกิจหรือกิจการให้บริการนะคะ อย่างเช่น ธุรกิจ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ธุรกิจ บริการถ่ายเอกสารนะคะ ร้านทำผม มีอะไรอีก ธุรกิจ อะไรอะ รักษาความปลอดภัยอย่างนี้นะคะ เหล่านี้คือธุรกิจบริการนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบันทึกรายการค้าแยกประเภท แล้วก็งบทดลองของงบทดลองของธุรกิจให้บริการนะนักศึกษา นี้นักศึกษาไปดูสมการบัญชีนะคะ เรียนบัญชีจะต้องรู้จักกับสมการบัญชี สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของหรือว่าทุนนะคะจำไม่ขึ้นใจเลย A เท่ากับ L บวก OE นะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ทบทวนไปบ้างแล้วเนาะ ทบทวนไปบ้างแล้วนะคะ เรามาดูในหน้า 28 ข้างล่างนะคะ หน้า 28 ข้างล่างนักศึกษา การวิเคราะห์รายการค้านักศึกษา การวิเคราะห์รายการค้ามันก็คือการดำเนินธุรกิจเนี่ย นะคะ ก็จะมีรายการและเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้มันจะกระทบกับสินทรัพย์หนี้สินและก็ทุนหรือส่วนของเจ้าของของกิจการ นะคะ รายการค้ามันจะกระทบ3หมวดนี้นะคะ ทีนี้นักศึกษา รายการค้าเช่น นาย A นำสินทรัพย์หนี้สินมาลงทุน อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการค้าถูกต้องไหมคะ ซื้ออุปกรณ์เป็นเงินเชื่อนะคะ ขายสินค้าเป็นเงินสดอย่างเงี้ย นาย A ถอนเงินจากธนาคารไปใช้ส่วนตัวนะคะ เหล่านี้นะนักศึกษาเราจะเรียกว่ารายการค้าอาจารย์บอกว่ารายการค้านะคะ กระทบแค่สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนอ้าวแล้วรายการค้าที่มันมีรายได้กับค่าใช้จ่ายล่ะ ถ้ามีรายได้กับค่าใช้จ่ายเราจะไม่เรียกรายการค้าหรอ ไม่ใช่นะนักศึกษา รายการค้า นักศึกษาจำไว้ดีๆนะคะจำให้ขึ้นใจเลยรายได้กับค่าใช้จ่ายนะคะมันมีผลทำให้ทุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะรายได้ทำให้ทุนเพิ่มค่าใช้จ่ายทำให้ทุนทำไมลงลดลงเพราะฉะนั้นสมมติว่าเรา รับเงินจากลูกค้า ค่าบริการอย่างเงี้ยรับเงินจากลูกค้าค่าบริการแสดงว่าเรามีรายได้ค่าบริการนะคะรายได้ตรงนี้นะคะมีผลกระทบต่อทุนถูกต้องไหมทำให้ทุนเพิ่มนะคะ ข้ามตรงนี้ขอข้ามเลยนะคะขอข้ามไปยาวๆเลยนะ นักศึกษา ก่อนที่เราจะบันทึก รายการค้าเนี่ยลงในสมุดรายวันขั้นต้นนะคะหรือที่เราเรียกว่าสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยเราจะต้องมากำหนดผังบัญชีก่อน นะทำไมเราต้องมากำหนดผังบัญชีเพราะ เวลาเราบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะผ่านรายการเนี่ยไปยังบัญชีแยกประเภท เราจะได้รู้ว่าโอ๊ยไอตัวที่แยกประเภทเนี่ยเราจะต้องแยกประเภททั้งหมดกี่หมู่กี่หมวดกี่เลขที่บัญชีโอเคไหมคะอ่ะเรามาดูในส่วนของการ กำหนดผังบัญชีนะคะกำหนดผังบัญชี นะซึ่งผังบัญชีเนี่ยนักศึกษาก็จะมีทั้งสิ้น5หมวดนักศึกษาดูในหน้า32นะคะก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้และก็ค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะ การกำหนดผังบัญชีก็จะมีแบบ2หลักกับ3หลักแล้วแต่นักศึกษาแล้วแต่องค์กรของนักศึกษาเลยนะคะอ่ะ สินทรัพย์สมมุติว่า ผังบัญชีครั้งนี้มีสินทรัพย์เยอะแยะมากมายเลยถึงกี่รายการ10รายการนี้นะคะสมมุติว่ากำหนดเลขที่บัญชีแบบ2หลักนะคะหลักที่1คือหมวดบัญชีนักศึกษาอ่ะ เงินสดเงินฝากลูกหนี้นะคะอยู่หมวดที่1ขึ้นต้นด้วยเลข1นะคะ เงินสด เป็นสินทรัพย์ตัวที่1นะคะก็11นะคะถ้า3หลักก็101นะคะเงินฝากธนาคารนะคะ ลำดับที่2ก็12ถ้า3หลักก็102นะคะนักศึกษาไล่ไปเรื่อยๆมีสินทรัพย์20ตัวนะคะก็จะไล่ไปเลย11 101 102 103ไปถึง120นะคะคือรายการสุดท้ายรายการที่20นะคะไล่ไป หนี้สินนะเป็นบัญชีหมวดที่2นะคะขึ้นต้นตัวแรกนะจะขึ้นต้นด้วยเลขหมวดก็คือเลข2นะคะ เจ้าหนี้21หรือ201เงินกู้22หรือ202เงินกู้ระยะยาว23ถึง203นักศึกษาเวลาเรียงเนี่ย นะคะอย่างสินทรัพย์เนี้ยเขาก็จะเรียงตามสภาพคล่องคำว่าสภาพคล่องคือมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะเงินสดนะคะคล่องที่สุดเลยนะคะรองลงมาเป็นเงินฝากธนาคารไล่ลงไปอย่างนี้นะทุนหมวด3ก็ขึ้นต้นด้วยเลข3นะคะหมวด4ก็ขึ้นต้นด้วยเลข4หมวด5ก็ขึ้นต้นด้วยเลข5นะคะแล้วก็ตามลำดับของ อย่างค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เรียงค่าใช้จ่ายไปเลยนะคะ อันนี้ไปอย่างรวดเร็วเลย นักศึกษาการบันทึกรายการบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนักศึกษาสมุดรายวันทั่วไปนะคะอาจจะพูดถึงสมุดรายวันก่อนนักศึกษาสมุดรายวันเนี่ยจะมีทั้งหมด2ประเภทก็คือสมุดรายวันทั่วไปกับสมุดรายวันเฉพาะนะคะอาจารย์มาทบทวนให้ฟังนะคะ อย่าง ถ้าเป็นกิจการเล็กๆกิจการขนาดเล็กเนี่ยสามารถบันทึกรายการค้าทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ซื้อขายรับคืนส่งคืนนะคะขายสดขายเชื่อต่างๆลงในสมุดรายวันทั่วไปเล่มเดียวได้เลยนะคะถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะคะนักศึกษานะคะก็จะต้องมีสมุดรายวันเฉพาะ เพิ่มขึ้นมานะคะสมุดรายวันเฉพาะเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6เล่มนักศึกษามีสมุดรายวันซื้อ สมุดรายวันขายนะคะซื้อกับขายเนี่ยต้องเป็นซื้อเชื่อขายเชื่อนะคะต่อไปเป็นสมุดรายวันรับคืนส่งคืนนะคะแล้วก็จะเป็นสมุดรายวันรับเงินแล้วก็สมุดรายวันจ่ายเงินอันนี้สำหรับธุรกิจที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็จะมีสมุดอีกหนึ่งตัวก็คือสมุดรายวันทั่วไปสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยจะบันทึกรายการปรับปรุงนะคะสำหรับกิจการขนาดใหญ่นะจะมาทบทวนให้ฟัง เวลานักศึกษาบันทึกรายการค้าที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ยซื้อสดซื้อเชื่อขายสดขายเชื่อต่างๆเนี่ยนักศึกษารายการที่เป็นรายการเปิดบัญชีนักศึกษารายการเปิดบัญชีคือรายการณวันที่1ของเดือนนั้นๆนะคะหรือวันที่1ของปีนั้นๆอย่างเช่น รายการเปิดบัญชีจะมี2กรณีนะคะ1เลยคือไม่เคยเปิดกิจการมาก่อนนะคะนาย A เพิ่งเอาเงินสดเอาสินทรัพย์กับหนี้สินมาลงทุนอันนี้คือรายการเปิดบัญชี นะคะเปิดบัญชีอีกหนึ่งตัวก็คือเปิดบัญชีเหมือนกันแต่ว่าเป็นรายการยกมาจากปีที่แล้วนะคะสมมติว่าเดือนที่แล้วนะคะไม่ปีที่แล้วก็ได้เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนมกรานะคะมีรายการค้าเกิดขึ้นต่างๆมากมายเลยนะคะพอมาเดือนกุมภานะคะเดือนกุมภาคือเดือนปัจจุบันสมมุตินะคะเดือนกุมภาคือเดือนปัจจุบัน นะคะก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนยกมาจากเดือนมกรานะคะมาอยู่ในเดือนกุมภา นะวันที่1กุมภาเนี่ยเราจะมาบันทึกรายการเปิดบัญชีนะคะเราเรียกรายการนี้ว่ารายการยอดยกมาโอเคไหมคะรายการยอดยกมานะ ตรงนี้เลยนะคะอยู่ในหน้า33เลยค่ะที่อาจารย์พูดไป การบันทึกรายการเปิดบัญชีเมื่อลงทุนครั้งแรกนะคะลงทุนครั้งแรกนะคะก็กรณีที่1นะคะนำสินทรัพย์มาลงทุนเพียงชนิดเดียวนะคะชนิดเดียวเช่นเอาแค่เงินสดมาลงทุนอย่างเดียวนะคะเดบิตเงินสด100บาทเครดิตทุนก็แค่100บาทนะหรือกรณีที่2นะคะนำสินทรัพย์มาลงทุนหลายชนิดเลยเช่นนาย A นำเงินสดมาลงทุน100บาทอาจารย์เอาตัวเลขสั้นๆนะคะตัวเลขน้อยๆเอาอุปกรณ์มาลงทุนอีก100บาทเอาเครื่อง ตกแต่งมาลงทุนอีก100บาทอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลงทุนมากกว่า1ชนิดนะคะลงทุนมากกว่า1ชนิดอย่างเงี้ยนะคะ100บวก100บวก100เครดิตทุนนะคะเครดิตทุนก็เท่ากับ300บาทนะกรณีที่3เลยไม่ได้เอาแค่สินทรัพย์มาลงทุนอย่างเดียวนะคะเอาหนี้สินมาลงทุนด้วยนะคะอย่างเช่นนาย A นำสินทรัพย์นำเงินสดมาลงทุน100บาท นำอุปกรณ์มาลงทุน100บาทนะคะนำหนี้สินมาลงทุน50บาท นะคะสินทรัพย์2ตัวรวมกัน200ละลบหนี้สินเอาหนี้สินมาลงทุน50บาทเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับทุนนะคะนาย A ลงทุนครั้งนี้คือ50บาทนะตามหลักสมการบัญชีเลยนะคะ ถัดมาการบันทึกรายการเปิดบัญชีเมื่อเริ่มรอบระยะเวลาบัญชีใหม่คำว่าเริ่มรอบใหม่ก็คือเป็นจะมียอดยกมาในเดือนใหม่นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นการบันทึกยอดคงเหลือในบัญชีต่างๆของกิจการในวันต้นงวดบัญชีนะคะโดยนำยอดคงเหลือของงวดบัญชีก่อนก็คือสมมติเดือนก่อนอย่างเงี้ยมาบันทึกเปิดบัญชีหรือเปิดรายการแรกในเดือนนี้ ประมาณนี้คร่าวๆนะ รายการค้าพวกนี้เดี๋ยวเราไปเจาะในข้อตัวอย่างเลยเนาะเจาะในข้อตัวอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะคะ ใน EP ถัดไปนะคะ EP ถัดไปเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ รายการค้านะคะ การบันทึกรายการที่เกิดขึ้นระหว่างงวดบัญชีนะคะระหว่างงวดบัญชีคำว่ารายการเปิดบัญชีนักศึกษา คำว่าเปิดบัญชีที่อาจารย์สอนไปเนี่ยตรงเนี้ยในหน้า33เนี่ย นะคะจะเป็นรายการเปิดบัญชีวันที่1นะคะ พอบันทึกรายการวันที่1เสร็จแล้วนะคะก็จะมาบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างงวดสมมติว่าเดือนนี้คือเดือนกรกฎานะคะวันที่1บันทึกรายการเปิดบัญชีระหว่างงวดคือระหว่างเดือนตั้งแต่1กรกฎาคมถึง31ธันวาคมอย่างเงี้ยคือระหว่างตรงเนี้ยช่วงเดือนตรงเนี้ยเราเรียกว่าการบันทึกบัญชีระหว่างงวดนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเลยคลิปถัดไป EP ถัดไปอาจารย์จะมาสอนในการบันทึกบัญชีนะคะวิเคราะห์รายการค้าแล้วก็บันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ EP ถัดไปนะคะก็จะผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทถัดไปอีกนะคะก็จะมาทำงบทดลองนะคะเดี๋ยวไปเจอกัน EP ที่2เลยค่ะ